ทางไอลอเนี่ยคุณยิ่งชีพอัชฌานนท์เนี่ยอยู่ๆแกก็โพสต์เกี่ยวกับเรื่องบัญชีแนบท้ายกฎหมายนิรโทษกรรมที่เสนอโดยพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะแกตั้งข้อสังเกตว่า ไอ้ข้อ3 4 5ของความผิดตามบัญชีแนบท้ายพระราชบัญญัติสร้างเสริมสังคมสันติสุขเนี่ยนะฮะ มัน คล้ายๆว่าจะนิรโทษกรรมให้บรรดาสมาชิกสสสว แล้วก็ผู้ที่ผิดกฎหมายว่าด้วยคณะกรรมการเลือกตั้ง
อืม
หมดเลยเหมือนปล่อยผีเลย
เออ เหมือนปล่อยผีนักการเมืองเลยครับคุณถาวร
อันนี้มันยังไงฮะ
คนพวกนี้เขาอ่านกฎหมายไม่ละเอียด
อืม
สิ่งแรกผมขอทำความเข้าใจก่อนผมไม่ได้มี ผมแค่มีส่วนในการตรวจร่าง แล้วก็ให้คำ
อ๋อตรวจร่าง
อ๋อ
แนะนำกับแก้ไขบ้าง
ครับ
ในบางมาตราเท่านั้นแต่พรรค รวมไทยสร้างชาติเป็นผู้ที่ตั้งคณะทำงานขึ้นมายกร่างผมเข้าไปมีส่วนร่วมตอนหลังนะครับ
อืม
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามจากคำถามเมื่อกี้ เนื่องจากเขาไปดูว่าไอ้ข้อ3ข้อ4ข้อ5หมายถึง จะนิรโทษกรรมความผิดตามกฎหมายว่าโดยการเลือกตั้งการได้มาซึ่งสว เหล่านี้นะครับสส
สส อืม
การเลือกตั้งสสและการได้มาซึ่งสวด้วย
ครับ ครับ
ต้องกลับไปดูในมาตรา3ในมาตรา3เขียนเอาไว้ว่า พระราชบัญญัตินี้มิให้ใช้บังคับกับการกระทำความผิดฐานทุจริต หรือประพฤติมิชอบ วรรคการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา112เพราะฉะนั้น ตอนแรกที่เขียนเอาไว้ว่าไม่ให้ใช้บังคับกับการกระทำความผิดฐานทุจริตหรือประพฤติมิชอบรวมไปถึงโกงการเลือกตั้งด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่โกงการเลือกตั้งหรือประพฤติมิชอบที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเลือกตั้งเขาไม่นิรโทษกรรมให้ครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าผิด ตามพระราชบัญญัติ การเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในตามพ.ศ. 2550 ในกฎหมายฉบับนี้นะครับเช่นการปิดหน่วยเลือกตั้ง
อืม
การปิดหน่วยเลือกตั้งที่เขาบอกว่าให้ปฏิรูปประเทศไทยก่อนการเลือกตั้งจำได้ไหมครับ
อ่าอ่าอ่า
อันนั่นแหละเขาถึงจะนิรโทษกรรมให้ แต่ถ้าโกงการเลือกตั้งซื้อเสียงการเลือกตั้งในการจัดเลี้ยงอะไรไปเขาไม่นิรโทษกรรมฮะ
อืม
เราต้องไปตีความ
ก็คือมีมาตรา3เอาไว้อยู่แล้ว
จึงเขียนมาตรา3เอาไว้แต่คนที่ออกมาโต้แย้งตั้งข้อสังเกตท่านอาจจะไม่อ่านกฎหมายทุกมาตรา
อืมอืม
อืม
จึงขอแนะนำให้ไปอ่านกฎหมายทุกมาตรากฎหมายฉบับนี้
อืม
มีอีก12มาตราเท่านั้น
อืมอืมอืม
อย่าไปหยิบยกเอาส่วนหนึ่งส่วนใด มา ทำความเข้าใจเดี๋ยวพี่น้องประชาชนจะเข้าใจผิดนะครับ
อืม
อืมนะครับถามแบบชาวบ้านเลยนะคุณถาวรทำไมต้องนิรโทษกรรมด้วยครับในเมื่อคดีความหลายๆส่วนหลายๆก็เรื่องราวมันยาวนานนะฮะตั้งแต่ปี
ครับ
48 เนาะกฎหมายเนี่ย
ครับครับครับ
ย้อนตั้งแต่ปี 48 จนกระทั่งถึงปัจจุบันถูกไหม
คือหลายๆคดีก็ไปแล้วนะ
อ๋อหลายๆคดีมันก็ไปและกระบวนการมันจบไปแล้วทำไมต้องมีกฎหมายนิรโทษกรรมนี้ออกมา
หนึ่ง คนที่เป็นพี่น้องชาวบ้านประชาชน ที่จะต้องเดินทางเข้าคุกก็ยังมี
อืม
ที่ออกมามีส่วนร่วมนะฮะสองต้องอย่าลืมว่าการที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองตั้งแต่ปี 48 49 นั่นคือพวกพันธมิตร
ครับ
และก็ในช่วงปี 52 53 ของพวกพี่น้องเสื้อแดง และก็ของปี 56 57 ก็ของกปปส.และมวลมหาประชาชน ส่วนตอนหลังก็คือพวก
ครับ
พรรคก้าวไกลแล้วกันนะ
อืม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 
หรือแนวร่วมของพรรคก้าวไกลสี่กลุ่มนี้ จะเขาการตัดสินใจออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดเนี่ยนะ เขามีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองไปกระตุ้น ทำให้เขาออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองเนื่องจาก ไม่สามารถต่อสู้ด้วยวิถีทางอย่างหนึ่งอย่างใดได้นอกเหนือจากออกมาแสดงออกบนท้องถนน นั่นคือการชุมนุมโดยสงบเปิดเผยและปราศจากอาวุธ
อืม อืม
แต่ปรากฏว่าอาจจะมีคนบางคนออกนอกลู่นอกทางเอาอาวุธออกมาและถึงขั้นประหัตประหารหรือเผาบ้านเผาเมืองคนทำความผิดอันเกิดจาก ในเหตุการณ์นั้นเขาก็ไม่นิรโทษกรรมให้ เพราะฉะนั้นความขัดแย้งทางความคิดทางการเมืองตั้งแต่ปี 48 49 จนถึงปี 68 เนี่ยมันมีมูลเหตุทางจูงใจมีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองที่ไม่สามารถแก้ด้วยวิธีการอื่นได้ในความคิดเขา เขาก็จะอาศัยรัฐธรรมนูญทุกฉบับ ตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี
อืม
40 รัฐธรรมนูญปี 50 รัฐธรรมนูญปี 60 ที่ให้สิทธิของความเป็นพลเมือง ได้แสดงออกชุมนุมโดยสงบเปิดเผยปราศจากอาวุธ
ครับ
แม้แต่การออกมาต่อต้านการทุจริตก็สามารถทำได้ไปดูในมาตรา 50 ของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันครับ
อืม
อืมนะไอ้การสมมุตินะถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะประเทศไทยเนี่ยมีการนิรโทษกรรมเนี่ยครั้งเนี้ยสำเร็จซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีมาแล้วหลายครั้งถูกไหมฮะคุณถาวรมันจะนำไปสู่การคลี่คลายปัญหาเลยใช่ไหมหรือมันจะเป็นจุดเริ่มของการมีปัญหาใหม่แล้วสุดท้ายก็ไปจบลงที่การนิรโทษกรรม วนไปวนมาอยู่อย่างนี้หรือเปล่าหลายคนกลัวอย่างนั้น
อย่างนี้ครับ ไม่ใช่วนไปวนมา จะเห็นได้ว่าเรามีนายกรัฐมนตรี30กว่าคน มีรัฐธรรมนูญมาแล้ว20ฉบับ
อืม
มีการปฏิวัติรัฐประหารมาแล้ว13ครั้ง มีการปฏิรูปมีสภาปฏิรูปสภาขับเคลื่อนปฏิรูป แต่ปรากฏว่ายังไปไม่ถึงไหน ดังนั้น การนิรโทษกรรมอันเกิดจากมีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองเพราะเราไม่พอใจ นายกรัฐมนตรี30กว่าคน ไม่พอใจ <laughs> การประกาศใช้รัฐธรรมนูญ20ฉบับหรือ
อืม
รัฐประหารที่อ้างว่า มีการทุจริตกันทั้งบ้านทั้งเมืองทั้งครม.
อืมอืม
จึงออกมาปฏิวัติ สิ่งเหล่านี้ คุณต้องไปแก้ไขสาเหตุนั้นก่อนแต่การออกกฎหมายนิรโทษกรรมนี้มันเป็นการแก้ไขปลายเหตุ เพื่อที่จะให้ คนเหล่านั้นที่ถูกกระทำโดยกระบวนการยุติธรรมที่แข็งกระด้างเกินไป หรือ เป็นกระบวนการยุติธรรมที่ไม่ได้ใช้หลักนิติธรรมมาดำเนินการกับฝ่ายตรงข้าม เมื่อเป็นเช่นนี้ เขาจึงมีความจำเป็นที่จะถอยกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของความคิดที่มีต่อทางการเมืองของทุกกลุ่มทุกฝ่าย เพื่อให้เขาไปตั้งหลัก ไปคิดกันใหม่ที่ว่า ความไม่พึงพอใจทางการเมืองของพวกเสื้อเหลือง ของพวกเสื้อแดงของพวกเป่านกหวีดเนี่ยเกิดจากอะไร
ครับ
แล้วนำไปสู่การตั้งต้นด้วยการปฏิรูปวัฒนธรรมทางการเมือง
อืม อืม
ปฏิรูปในเรื่องของการให้การศึกษาเด็กในเรื่องของการเป็นพลเมืองดี ถ้ามีทุกอย่างครบตามที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับ ไม่ต้องออกมาทำกฎหมายนิรโทษกรรมไม่ต้องออกมาทำการปฏิวัติรัฐประหารหรอกครับ นั่นคือการปฏิรูปประเทศไทยในสาระจริงๆส่วนการแก้ไขปัญหาด้วยการนิรโทษกรรมให้กับคนบางคนที่ถูกกล่าวหาโดยฝ่ายตรงข้าม ให้เขาได้มีโอกาสได้ตั้งหลักใหม่ออกมาจับมือกันเพื่อที่จะทำการเมืองในเชิงสร้างสรรค์ได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ค่อยว่ากันไปอีกในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมที่มี
อืม
แต่กระบวนการยุติธรรมที่ผ่านมาเนี่ยเลือกปฏิบัติ และไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ บังคับใช้กฎหมายขาดความยืดหยุ่นอย่างเช่นผมยกตัวอย่าง มีพี่น้องในวงการสื่อคนหนึ่ง
ครับ
เข้าไปร่วมกับพันธมิตรในการยึดสนามบิน ถูกฟ้องให้รับผิดชอบเงินร่วมๆพันล้านเนี่ย
อืม
บ้านจะอยู่อาศัยของแกซื้อมาล้านกว่าบาทแล้วไปยึดบ้านแก ไอ้อย่างนี้ความรับผิดชอบในทางแพ่งที่เขากล่าวหาว่าออกไปเคลื่อนไหวทางการเมืองและความรับผิดชอบในทางแพ่งยัดเยียด ให้เขารับผิดชอบเกินกว่าความหนักเบาแห่งการกระทำเนี่ย ผมคิดว่า มันไม่ยุติธรรม แต่ถ้าเรากลับไปดูการทำรัฐประหารของทหาร
อืม
ทุกครั้งเขาก็จะ
เขานิรโทษกรรมตัวเองอยู่แล้วอ่ะอืม
นิรโทษกรรมตัวเขาเอง
อืม
ตัวเองอยู่แล้วเขาก็จบไป หรือคนที่เข่นฆ่าพี่น้องประชาชนมวลมหาประชาชน24ศพ มันก็ลอยนวลอยู่เยอะ ถ้ามารับโทษไม่กี่คนกระบวนการยุติธรรมเหล่านี้มันขาดประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นเมื่อกระบวนการยุติธรรม
อืม ครับ อืม
ไม่ค่อยเสมอภาคขาดประสิทธิภาพเมื่อมามองถึงคนกลุ่มนี้ที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองด้วยความบริสุทธิ์ใจก็ดีหรือค่อนข้างจะไม่บริสุทธิ์ใจก็ดีถ้าเขาไม่ออกนอกลู่นอกทางมากนักก็ควรจะนิรโทษกรรมให้เขาเสีย
อืมอืม
อืม
เอ๊ะผมกลับมานิดนึงไอ้กรณีความผิดตามแนบท้ายที่ว่า345เนี่ยเมื่อกี้คุณถาวรยกตัวอย่างเรื่องปิดหน่วยเลือกตั้งเนี่ย แต่หัวเราระบุเข้าไปในบัญชีแนบท้ายเนี่ยมันมีความผิดอื่นๆอีกไหม อย่างที่
อ๋อ
ก็อาจจะมีต้องไปดูว่า
เป็นรูปธรรมอย่างนอกเหนือจากปิดหน่วยเลือกตั้งเนี่ย
ก็ต้องไปดูว่า ไปขัดกับมาตรา3หรือไม่นั่นคือสิ่งที่การกระทำที่เข้าข่าย วงข้อ3ข้อ4ข้อ5เนี่ยถ้าไม่เข้าข่ายทุจริตหรือประพฤติมิชอบก็นิรโทษกรรมได้
อ๋อ
อืม
อย่างซื่อสัตย์สุจริตอันเป็นที่ประจักษ์
เออ
แล้วอะไรนะ ขัดจริยธรรมอะไรพวกเนี้ยอันนี้นับไหม
เออ
มันคืออย่างนี้มันก็เข้าข่ายทุจริตนั่นแหละ นะฮะ
คดี
ประพฤติมิชอบนั่นแหละ
ยุบพรรคการเมืองเนี่ยนับไหม
ไม่นับครับ
อืม
เหตุที่ยุบพรรคการเมืองเพราะการเมืองมีการทุจริตไงทุจริตการเลือกตั้ง
อืม
อ่า
ไงซื้อเสียงไง
เพราะถือว่าทุจริตเลือกตั้ง
อ๋อ อืมอืม
ใช่ใช่ใช่
อืม
ส่วน สมมุติว่า มีคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญว่ามีความไม่ซื่อสัตย์สุจริตอันเป็นที่ประจักษ์อะไรนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันถือว่าไม่
ครับ
คำว่าไม่ซื่อสัตย์
ถือ
สุด คำว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริตก็คือทุจริต
ก็คือไม่สุจริตอ่า
ก็คือทุจริตนั่นแหละ
อ่า
อืม
คำว่าทุจริตในที่นี้ก็คือแสวงหาผลประโยชน์โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเพื่อตัวเองหรือผู้อื่น
อืม ครับ
อืมอืมอืม
ไม่
อ่า
อืม
จำเป็นต้องเป็นผลประโยชน์ในทางการเงินเป็นพันล้านหมื่นล้าน
ครับ
ผลประโยชน์ทางตำแหน่งก็ได้
เพราะฉะนั้นคนที่จะได้อานิสงส์ตาม345นี่ก็มีไม่เยอะก็แค่ผิดเล็กๆน้อยๆไปปิดหน่วยเลือกตั้งอะไรอย่างที่ว่าเนี่ยเหรอ
ไม่เยอะครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อ๋
อืม
เพราะคนที่ทำผิด
อ
ปิดหน่วยเลือกตั้งนี่นะศาลพิพากษาจำคุก8 เดือนนะ
อืม
ตัดสิทธิทางการเมืองด้วยนะขณะนี้นะ
อืม
คนของผมคนหนึ่งอยู่ห้วยขวางเนี่ยไปปิดหน่วยเลือกตั้งที่เขตพญาไท
อืม
ศาลพิพากษาให้จำคุก1 ปี ติดคุกไปแล้ว แล้ววันที่ศาลฎีกาพิพากษาให้คนคนนี้จำคุกเป็นวันเดียวกันและก็อ่านคำพิพากษาบัลลังก์เดียวกันที่นิรโทษกรรมให้กับพลเอกประยุทธ์กับพวก ไม่ต้องรับผิดเพราะเขานิรโทษกรรมตัวเองไปแล้ว
อืมอืมอืม
การรัฐประหารล้มล้างการปกครองเนี่ยไม่ผิด
อืม
โดยการใช้อาวุธนะโดยใช้กองกำลังทหารนะแต่คนของผมคนหนึ่งไปปิดหน่วยเลือกตั้งที่เขตพญาไทติดคุก1
อืม
ปีติดคุกจริงๆด้วย
อืม ครับ
เอาคุณลองเปรียบเทียบความหนักเบาดิ
อืม
อ่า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 
อืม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 นะครับทีนี้ผมถามในกระบวนการของกฎหมายสองร่างนี้เป็นของรวมไทยสร้างชาติหนึ่งละอย่างที่คุณสาวรบอกเนี่ยไปมีส่วนร่วมอีกร่างหนึ่งเป็นของพรรคครูไทยซึ่งปัจจุบันไปอยู่พรรคกล้าธรรมรัฐบาลเขาเอาด้วยจริงๆเหรอไม่เห็นมีร่างของพรรคเพื่อไทยเลยคุณถาวร
อย่างนี้ครับ พรรคเพื่อไทยนี่เขาอาจจะกังวลว่าเขามีส่วนได้เสีย
ครับ
การมีส่วนได้เสียเลยไม่จำเป็นที่จะต้อง เสนอร่างเข้ามา แต่ได้ข่าวว่าพรรคภูมิใจไทยน่าจะเสนอร่างเข้ามาในวันนี้นะ
อืม
อ๋อ
ก็จะกลายเป็นห้าล่าง
ห้าร่างสิ
ผมได้ข่าวจะดำเนินการหรือไม่อย่างไรนี่ผมได้ข่าวในทางลับ
อืมอืมอืม
อืมแต่ถ้าห้า
อ่ะ
ว่าพรรคภูมิ
ล่างนี่แล้วมันจะมีสองล่างที่เป็นทางฝั่งส้มนี่เขาคงไม่รับละก็จะเหลือสามล่างแล้วเอาล่างสสสเนี่ยห้าสเนี่ย
เออ เออ
เป็นร่างหลักถูกไหมฮะ
จะเอาร่างไหนเป็นร่างหลักก็อยู่ที่มติ
อืม
ของที่ประชุมสภา
อืมอืมอืม
อืม
นะฮะเพราะเหตุว่าเราตัดสินใจไม่ได้หรอก อาศัยเสียงข้างมากในสภา
อืมอืม
อ่าอ่าอ่า
คิดว่าวันนี้หนึ่ง คงจะมีการแยกโหวตเป็นลายร่าง แต่ละร่างไปก็ถามประธานสภาก็ถามให้ลงมติทีละร่างร่างร่างไหนรับหลักการร่างไหนไม่รับหลักการพอผ่านสัก
อืม
สมมุติว่าผ่าน2 หรือ 3 ร่างก็แล้วแต่ ท่านประธานก็จะให้ถามในที่ประชุมว่าเอาร่างไหนเป็นร่างหลักหรือไม่
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
หรือและหลังจากนั้นก็จะโหวตกันว่าเอาร่างไหนเป็นร่างหลักหรือเอาทั้ง3ร่าง2ร่างพิจารณาไปพร้อมๆกัน นะฮะ
ครับ คุณถาวร
แล้วภูมิ
เสียงมันปริ่มน้ำนะ
อะไรนะฮะ
ก็น่าจะเห็นพ้องกันหมดมั้ง
ผมมันปริ่มน้ำนะคุณถาวรมันโอกาสแหมผ่านก็ได้ไม่ผ่านก็หวาดเสียวอยู่เหมือนกันนะ
ก็ คืออย่างนี้ผมคิดว่ากฎหมายฉบับนี้
ครับ
การที่ไม่ได้เป็นกฎหมายของรัฐบาลอยู่ที่ว่าสมาชิกรัฐสภาหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มีความคิดเห็นยังไงในการ ประนอมข้อพิพาทให้พี่น้องประชาชนที่เห็นต่างทางการเมือง
อืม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 
ถอยคนละก้าวเดินคนทีละก้าวแล้วก็มาจับมือร่วมกันตั้งต้น
อืม
จับมือร่วมกันตั้งต้นในการพัฒนาประเทศไทย
อืม อืมอืมอืมแล้วร่าง
ครับ
เพราะ
ภูมิใจไทยนี่ที่บอกจะเสนอเข้ามาเพิ่มนี่มันมีทีเด็ดอะไรไหม
ไม่ทราบครับไม่เห็นผมมีแต่ได้รับคำบอกเล่าเมื่อคืน
<laughs> อืม
ยังไม่เห็นว่าจริงหรือไม่อย่างไรนะนี่เป็นคำบอกเล่าอย่าเพิ่ง
อืม
แหม
เชื่อว่า
นะ
จะมีจริงหรือไม่มี
นะแหมมาเสนอตอนเป็นฝ่ายค้านซะด้วย
อืม นั่นน่ะสิมันอาจจะมีทีเด็ดไง
อาจจะมีทีเด็ดหรือเปล่า
ฮะ
นะครับอ่ะพอเห็นภาพพอนะฮะประชาชนเขา112ไม่มีคดีทุจริตไม่มีนะ
ครับถูกต้องครับไม่มีครับ
ถาวร